ผมเกียรติยศกรกชพรรณชื่อเล่นชื่อแชมป์นะครับ นักเรียนคณะบัญชีครับ ก็พอเราจบกฎหมายแล้วเราเริ่มทำงานเนี่ยนะครับก็มีบ่อยๆที่ลูกความเราเป็นบริษัทอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาคดีมาให้เราทำมันก็จะมีเอกสารทางการเงินเกี่ยวกับบัญชีมาประกอบอย่างเงี้ยผมก็ดูแล้วบางทีมันก็ทำความเข้าใจยาก พวกใบ พี โอ พวกบินเบิร์นอะไรพวกนี้นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาต่อยอดเรียนบัญชีต่อเนี่ยน่าจะได้ทั้งความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เอาไปใช้ทำงานให้กับลูกค้าได้ด้วยลูกความนะครับ ก็ยุคนี้ผมมองว่า รูปแบบของธุรกิจนะครับมันเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วไอ้การที่เรามีความรู้ด้านเดียวเนี่ยบางทีก็ไม่ตอบสนองได้เพียงพอก็ควรจะมีความรู้ในหลายๆด้านประกอบกันทั้งด้านที่เป็นหลักแล้วก็ความรู้อื่นๆที่ พอใช้งานได้เนี่ยก็จะมาส่งเสริมให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องจัดการให้สมดุลระหว่างเรื่องเวลาทำงานเวลาพักผ่อนแล้วก็เวลาเรียนแต่ว่าหลักสูตรของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ภาคพิเศษเนี่ยจะเรียนวันอาทิตย์ซึ่งก็ เราก็สามารถจัดสรรเวลาได้โดยง่ายแล้วมหาวิทยาลัยก็มีการเรียนทั้งในชั้นเรียนการเรียน e-learning ประกอบกันด้วยแล้วก็มีการศึกษานอกห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยเราเยอะถ้าเราวางแผนก็ไม่เป็นปัญหาครับ บรรยากาศในห้องเรียนสำหรับ ภาคพิเศษเนี่ยนะครับก็จะมี นักศึกษาเนี่ยแบบผมปริญญาตรีใบที่สองกับน้องๆที่มาเรียนปริญญาตรีใบแรกควบคู่กันทำให้เราได้เรียนรู้ นอกจากเรื่องวิชาการแล้วเนี่ยเรายังได้รู้ เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่บางทีรุ่นน้องเขาก็ใช้กันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยยิ่งหลักสูตรเนี่ยครับเป็นบัญชีดิจิตัลด้วยผมผมผมมาเรียนเนี่ยผมก็ได้เรียนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแบบบางทีผมไม่เคยใช้เลยเนี่ยก็ได้ใช้ด้วยก็บรรยากาศการเรียนก็สนุกอาจารย์ก็ ให้ทั้งวิชาการแล้วก็การมีส่วนร่วมด้วยครับกิจกรรมงานกลุ่มการ present หน้าชั้นเรียนอะไรนะครับก็ดีมากๆครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับ คนที่เป็นนักกฎหมายอยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าวิชากฎหมายกับวิชาบัญชีเนี่ยมันมันเกี่ยวเนื่องกัน ถ้ามีโอกาสแล้วก็จัดสรรเวลาดีๆเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนมาเรียนกันก็เชื่อว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์และต่อยอดในธุรกิจในการทำงานได้ครับ